และนี่ครับนี่คือรถบ้านแบบ เดินป่าแบบสุดๆอ่ะเขาเรียกว่าเดินป่าแบบสายสบาย เอาง่ายๆว่าคุณไปเข้าป่านี่คุณจะมีไฟฟ้าใช้มีน้ำให้อาบ ถ้าคุณมีแหล่งน้ำเติมนะ คันนี้มันเป็นวิโก้แชมป์ แล้วก็อุปกรณ์ครบครันนะ เริ่มด้วย winch ไฟหน้า แล้วก็ ตัวไฟสปอตไลท์ของ ARB นะครับ แล้วก็มีsnorkel ลุยน้ำลึกได้ แล้วก็ตัวรถเนี่ยมีการยกสูงขึ้นมานะครับ ตัวรถมีการยกสูงขึ้นมา จากภาพคิดว่าน่าจะประมาณ 3 นิ้วนะ 3 นิ้ว เปลี่ยนโช้คมาด้วย แล้วก็ที่เด่นๆเลยคันนี้จะอยู่ชุดข้างหลังทั้งหมด คันนี้เป็นตัว 4 ประตู ที่เอาไว้ออกแคมป์นะครับ ของ Black Blue ไทย Overland จุดเด่นเราก็คือ ไม่ใช่จุดเด่นของเรา จุดเด่นของรถคันนี้ คือเขาจะมี hard case นะครับ ที่เป็นเคสเหล็กอยู่ข้างหลัง แล้วก็ตัวนี้มันจะมีoption ที่สามารถที่จะยืดหดขยาย อย่าง tarp ก็ยืดหดขยายได้ ตัวฐานตัวนี้ก็มีที่เก็บของข้างในแบบไขปุ๊บเปิดเก็บของ แล้วก็ ชุดนี้อ่ะก็เก็บของเป็นทำกาแฟอะไรได้ถูกไหม สามารถยืดขยายได้ แล้วก็เราจะเห็นว่ามันมีปลั๊ก คำถามคือพอมันมีปลั๊กมันต้องมีแหล่งจ่ายไฟ แสดงว่าคันนี้รถคันนี้มีระบบอินเวอร์เตอร์จ่ายไฟ ซึ่งพอเรามาดู ระบบอินเวอร์เตอร์เขาจะอยู่ตรงนี้ พวกนี้จะเป็นชุดจ่ายไฟอารมณ์เหมือนหม้อแปลงที่บ้านนะครับ แต่ว่าก็คือจะมีแบตมีตู้เย็น มีเครื่องครัวมีอะไรต่างๆ ทั้งหมด ที่ รถแต่ละคันจะต้องการ แต่ว่าคำถามคือชาร์จไฟยังไงใช่ไหม ชาร์จไฟยังไง ขึ้นดูข้างบนครับ คุณเห็นแผงอะไรไหมฮะ แผงนี้ โซลาร์เซลล์เพราะมันมีสายไฟของมัน ก็คือชาร์จไฟไปด้วยขับไปด้วยได้ ใช้ไฟตอนกลางวันอะไรอย่างนี้ แล้วก็เก็บมาที่แบตอินเวอร์เตอร์ก็สามารถจะบำรุง ชีวิตอยู่ในป่าได้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ ซึ่ง ตัวนี้ก็เป็น rack ที่เอาไว้เก็บของได้เหมือนกัน ขออนุญาตขึ้นไปนิดนึง ตัว rack เองก็สามารถวางของได้ หรือว่าถ้าสมมุติจะเอาเต็นท์ใหญ่มาวางเลยก็ได้ แต่ว่าเต็นท์นี้มันเป็นเต็นท์ที่ เขาเรียกว่าเป็นเต็นท์ pop-up คือเวลาพอเก็บมามันจะเหลือแค่ประมาณแถวๆนี้ แต่ว่าพอขึ้นสูงมันก็จะได้สูงเลย ซึ่งลักษณะของเต็นท์ pop-up เนี่ย ข้อดีของมันคือมันเป็น hard case ข้างบน ใช่ไหมข้างบนหัวมันอ่ะจะแข็ง แล้วเวลาเก็บอ่ะมันก็แค่แบบฟึบลงมาก็รูดซิปหรือว่าใส่ล็อกอะไรมันก็จะง่ายกว่าเคสที่เป็นแบบที่กางออก นึกออกใช่ปะ แล้วก็ นี่ครับ ลองเข้าไปดูนี้ก็ได้ อลูมิเนียม canoe tray ก็คืออันนี้ถาดอลูนะ แต่นี่เป็น hard case อันนี้จะเป็นเหล็ก หรืออลู ก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่มันก็จะมีผสมกันอะเหล็กอลู แล้วก็มีถังลม ไว้คอยช่วยเหลือตัวเอง นะครับสำหรับคันนี้ ช่วงความยาวยังเป็นช่วงเดิมแล้วน่าจะขับไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ก็อารมณ์ประมาณบรรทุกแบบ2 ตันตลอด แต่ว่ามีการเสริมแหนบเข้าไปข้างหลังแล้ว ก็ช่วยให้บรรทุกได้ง่ายขึ้น แต่อาจจะลุยโหดโหดมากไม่ได้
โคร่มอยู่นะ มันโคร่งอยู่นะ
มันด้วยความที่มันบรรทุกน้ำหนักข้างหลังเยอะ
อืม
ถ้าลุยเยอะหมายถึงว่าแบบไปขึ้นผาตัดอะไรเงี้ยอาจจะยากหน่อย อาจจะต้องมีเพื่อนไปด้วย ถ้าสมมติของครบๆเต็มๆเลยนะ แต่ถ้าสมมติของเบาๆ แล้วก็แบบไม่ได้ขนอะไรไปเยอะก็อาจจะมีสิทธิ์ลุ้น แต่เครื่องต้องมีการ modify เพื่อที่จะรองรับน้ำหนักขนาดนี้ก่อนก็ประมาณนั้น สวยมากคันนี้